ครับ
งอแง
ครับ ครับผม
เอาอะไรอะครับปั้น ปั้นจะเอาอะไรครับ
ปั้นจะมาหาแม่ใช่ไหมมามามา มา ครับอืม อืม
จุ๊บ ไม่อร่อยจุ๊บนี้ไม่อร่อย
ฟาดแม่อีก คร
จุ๊บันี้ไม่อร่อย
บเดี๋ยวเดี๋ยวจัดที่นอนก่อนจัดที่นอนก่อน
เอากล่องนี้เหรอ
น้องไม่เห็นเป็นไรเลยนะสู
เอากล่องไหน กล่องนี้
น้องไม่เห็นเป็นไรเลย
เอากล่องไหนคะเอาทั้งลังเลยเหรอ
ตกใจ
กินไม่หมดนะ
ตกใจเออตกใจ เออตกใจ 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 เออตกใจ
เอาหัวเราะ
เออตกใจ
หัวเราะละหัวเราะละ
เออตกใจ อืมตาเอป้าปุ้ยก่อนตาเอ ตาเอ อืมตกใจจังเลย
อ๋อ
หัวนกเจ้า หัวนกเจ้า อะตกใจ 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 อะตกใจ
เขย่าดูสิเขย่าดู มีอะไรอยู่ในนี้เขย่าดู
อะตกใจ
อะไรล่ะป้าน
เจ็บไหม
อะไรล่ะป้าน
อะตกใจ ไปกันไปนอน
เป็นอะไรปั้น เอา ปั้นเป็นอะไร เดี๋ยวก็หัวเราะเดี๋ยวก็ร้องไห้
มันเป็นหัวนกเจ้า
โอ๊ย
เอา
เอา ช่องหัวเรา
อ๋อ ปั้น ปั้น
ไปไปนอนนอนนอนไป กินนมนอน อืมไปไป ครับ
อันนี้เฉย ส่วนคนนี้เขาก็เฉย
เฉย ไม่เฉยเขาไม่สนใจ
เขาก็เล่นของเขาอย่างเงี้ยค่ะ
เล่นบ่สนใจไผ
คนนี้เขาเล่นของเขาอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เล่นของเขาไปอย่างเงี้ยค่ะ เขาไม่ง่วงเลยค่ะ
หนูตื่นกี่โมง
อ่ะคุณอ่ะ
ถึงห้าโมงค่ะ
คุณแม่จะปิดไฟแสงฟันนะทุกคน
คุณแม่จะปิดไฟเราไปกลับบ้านกลับห้องเรา กลับห้องเรากลับฐานทัพเรา
คุณละกลับฐานทัพ
อ้าวเก็บข้าวปั้นไปไหนวะในกระเป๋าเหรอ
ไป กลับฐานทัพ
แม่นบอกพี่ปุ้ยพี่ปุ้ย
หืม
ไม่ถ่าย
โหเดินเร็วมากเลย
Open the door
Open the door.
Open the door
Open the door. Yeah, yeah, yeah.
Stop close the door ก่อนโอเค ไป go
อ้าวนม
นม
ลืมเอานมมา
มิวมิว
ลืมเอานมมา เดี๋ยวป้าปุ้ยไปเอานมมาให้กันนะ
ไปแล้ว
มาเร็วมาเร็วมานอนเร็วมานอน มานอน นอนนอน
หน่อยมาหน่อย
นอนนอน คุณทางนี้คุณทางนี้ เข้ามานอนเองเลย เข้ามานอนเองนะคะ นอนเลยค่ะ หืม yes ข้าวปุ้นทางนี้ หมอนอยู่ทางนี้ค่ะลูก หมอนอยู่ทางนี้ หืม ข้าวปุ้นข้าวปุ้นมานอนเลยค่ะ ปุ้นมานอนค่ะ ข้าวปุ้นนอนค่ะ
Yeah.
ไปเดี๋ยวพาป้าพานอนมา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 โอ้มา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 อืม มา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  มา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  มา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  โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ นอนนอน มัมมัมมัม sleepy yeah good night นะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยคลิปนี้ค่ะข้าวปุ้นนอนก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะปุ้นค่ะนี่ค่ะ นอนเรียบร้อยมากเลยลูก มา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  good night กดแชร์ subscribe ให้ข้าวปุ้นด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ อืม